ชุดภาพส่งเสริมพัฒนาการสำหรับเด็กวัยเรียนอายุ 3-7 ปี หมวดวันและเดือน Seven days of the week วันทั้ง 7 Monday วันจันทร์ Tuesday วันอังคาร Wednesday วันพุธ Thursday วันพฤหัสบดี Friday วันศุกร์ Saturday วันเสาร์ Sunday วันอาทิตย์ 12 months of the year เดือนทั้ง 12 January มกราคม February กุมภาพันธ์ March มีนาคม April เมษายน May พฤษภาคม June มิถุนายน July กรกฎาคม August สิงหาคม September กันยายน October ตุลาคม November พฤศจิกายน December ธันวาคม ประโยชน์ของชุดภาพส่งเสริมพัฒนาการเด็ก เป็นการกระตุ้นพัฒนาการของสมองซีกขวา ทำให้เด็กจดจำคำศัพท์ได้เร็ว ส่งผลให้เกิดพัฒนาการทางด้านการพูด และสื่อสารได้เร็วขึ้น เสริมสร้าง EQ และส่งเสริมการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ปกครองได้มากขึ้น